ใครยังไม่ได้ลองไทยดรีมมี่ครีมชีสและยูซุโซดาครีมชีสพุ่งตัวด่วนเลยค่ะ
ชา ต้อง ใกล้จะหมดเขตแล้ว
ที่ดรีมมี่นะคะ ร่วมกับ SO!COFF และจัดเมนูล้ำอันนี้ออกมานะคะ
สุด
เอาใจสายครีมชีสอย่างเราค่ะไปศูนย์อาหารเซ็นทรัลฟู้ดนะคะ
ใครที่ไป
พุ่งตัวไปที่ SO!COFF ร้านกาแฟของเซ็นทรัลสองเมนูนี้นะคะ
สอง
บอกเลยว่าต้องลองเลยค่ะทุกคน
แล้วราคาคือถูกใจสุดเลยค่ะ
ห้าสิบเก้า บาท คุ้มมาก ชาไทยของเขานะคะ ก็เข้มข้นอยู่แล้ว ยิ่งมีครีมชีส top เข้าไปด้านบนอีกนะคะ บอกเลยว่าฟินสุดๆ ส่วนเมนูยูซุโซดาก็มีความเปรี้ยวหวานซาบซ่าอยู่แล้วนะคะยิ่งเติมครีมชีสเข้าไปอีกก็บอกเลยว่า
และ
โอ้โห ที่สุดของที่สุดเลยค่ะ
พี่บาริสต้าเขาบอกว่าสองเมนูนี้เนี่ย
ตอนนี้เป็นขวัญใจของแฟน SO!COFF เลยนะคะ ระหว่างที่ยืนรออยู่นะคะ ก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ สั่งกันใหญ่เลยค่ะสั่งกันไม่พักเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะดูสิคะครีมชีสนี่เขาดูเนื้อเนียนแล้วหนานุ่มสุดๆเลยค่ะ
คิว
เราชอบสัมผัสและรสชาติมากเลยค่ะ
จะออก
แบบหวานๆมันๆเค็มๆ คืออร่อยจนต้องแบบเปิดแก้วกระดกกินไปเลยค่ะ น่าเสียดายมากนะคะ ที่เขามีถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นเองที่ยังไม่ลองรีบไปกันนะคะ
ใคร